ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่อง KUNTOYKHRAP อีกแล้วนะครับ ก็คือวันนี้นะครับเราจะมานี่ครับ เปิดกล่องสุ่มกัน ขอบอกก่อนเลยนะครับว่า ผมสั่งซื้อมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ เพิ่งมาส่งนะครับผมกล่องสุ่มนะครับ ราคาก็ประมาณ 490 บาทนะครับ นี้เป็นกล่องสุ่มของมือสองนะครับผมเว็บของมือสองนะครับ อันนี้ผมสั่งเป็นเซ็ตพวกเสื้อผ้ามือสองนะครับ จะลองมาเปิดให้ทุกคนดูนะครับ ว่าด้านในจะมีของที่แบบผมต้องการหรือใช้ได้หรือเปล่า โอเค นี่เราจะใช้ เจ้าเล็บของเล่นที่เราเปิดได้เนี่ย เปิด แน่นมาก โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเปิดทีละอันเนาะ มาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้าง โอเค ผมเปิดมานี่เห็นชัดเลยทุกคน มีเศษโฟมด้วยโฟมอะไรไม่รู้ ว้าว เหยียบไปก่อน อันนี้เป็นกางเกง ได้มิน เกงยีนนะ ไซส์อะไรไม่รู้ แต่ด้านหลังมีแค่เนี้ย ไม่มียี่ห้ออะไรเนาะ ดูไง นี่เหรอ ไซส์ 33 นะครับ ดูนะ น่าจะของปลอมแหละ ของจริงก็คงไม่เอามาใส่หรอก ทุกคนเห็นปะวะ เนี่ย made in Italy นะ ไซส์ 33 นะ ก็ประมาณนี้ทรง ขา ถ้าใครสนใจอยากได้นะครับ ติดต่อมาได้ ชิ้นที่2เป็นกางเกงแล้วทุกคน มีเศษโฟมติดอยู่เลย เศษโฟม ถ้าดูด้านบนเนี่ยนะ เนี่ย เหมือนเกงนักเรียนนะครับ แต่ว่า มันยาวทุกคน เกงยาวอีกแล้ว ผมไม่ชอบเกงยาวเลย โอเค ตัวนี้ไม่ถูกใจหรอกว่า 490 บาททุกคน ชิ้นที่3 ว้าว อันนี้ไม่รู้ได้มากี่ชิ้นแล้วนะ กลิ่นก็โอเค ตามนั้นอะกลิ่นในกล่องครับผม ของมือสอง อันนี้ TON อะไรไม่รู้นะ ดูขนาดสิ ไซส์ 32 นะทุกคน เดี๋ยวให้ดูชัดๆ เดี๋ยวผมจะ เอาให้ดูนะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ ขาจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ขาเป็นอย่างนี้ ขาก็สำหรับคนขาเล็กหน่อยนะ ไม่ใหญ่มาก เอว 31 ก็ยาวไม่มากผมน่าใส่ได้อะไม่รู้ว่ายังไง โอเคไปดูกันต่อไปดีกว่า ยังไม่หมดวะ ชิ้นที่อะไร4เฮ้ยตัวนี้ดีอ่ะทุกคน ไซส์32นะ32เฮ้ยตัวผ้านี่เนื้อดีนะผมชอบ เลย แต่ว่ามันขายาวแล้วแบบดูดิ ใหญ่ด้วย อันนี้ในกล้องอาจจะไม่เห็นสีนะมันเป็นสีน้ำตาลแบบ น้ำตาลนะทุกคน มันสีผมสีผิวมันสีผิวเลย ก็สีน้ำตาลเนื้อผ้าอย่างนี้ เนื้อผ้าดี ว้าว ชิ้นน่าจะชิ้นสุดท้ายแล้วครับทุกคน กล่องสุ่มกล่องสุ่ม ผ้าไม่มีสีสันเลยเนาะไม่มีแบบว่า สีสันแปลกตาให้ดูน่าใส่ อันนี้เป็นฮูดนะ เป็นฮูด ไซส์ L นะ ฮูด แต่ตัวนี้ทำมาดีนะ เป็น ดูดิที่ใส่ ที่คล้อง แขนสั้นนะ เหมาะสำหรับผู้หญิงหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูแล้วกัน ให้ดู ไม่มีแล้วนะหมดกล่องเล็ก490ก็เป็นรูปประมาณนี้ นี่ชอบตรงนี้มากเลยเป็นไม้ ถ้าใครอยากได้บอกนะ โอเคครับขอบคุณครับ490เกลือเปล่าเกลือ